สวัสดีครับ สงครามยูเครน สี่ร้อยหกสิบหก วัน แน่นอนว่าการรบทุกสมรภูมิมีการรบไปคุยไป และเวลาผ่านมาถึงขนาดนี้ ความเสียหายทั้งสองฝ่ายนี้มากมายแล้วนะครับ เริ่มล้าเริ่มแผ่ว ไม่มุทะลุเหมือนตอนแรกๆ โดยเฉพาะกับรัสเซีย ตอนนี้นี่เตรียมตัวตั้งรับการโต้กลับของยูเครน และรัสเซียเน้นโจมตีด้วยโดรนกับขีปนาวุธ ต่อเมืองต่างๆของยูเครนนะครับ ก็เพื่อสร้างความกลัวจุดสังเกตคือโดรนและก็ขีปนาวุธที่รัสเซียใช้โจมตีมีปริมาณที่ไม่เยอะเหมือนกับตอนช่วงแรกๆ เพราะว่ารัสเซียมีปัญหาในการผลิตอาวุธ โดรนชาฮิด หนึ่งสามหก มีข่าวว่าอิหร่านเนี่ยไปเปิดสายการผลิตในรัสเซีย เราก็ไม่รู้ว่ากำลังการผลิตว่าผลิตได้วันละเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของโดรน ส่วนขีปนาวุธรัสเซียเอาขีปนาวุธเก่ายุคโซเวียตนี่มาใช้ ซึ่งขีปนาวุธชุดนี้น่าจะมีไม่เยอะ ส่วนขีปนาวุธใหม่มีข่าวว่ารัสเซียนี่สามารถผลิตได้เดือนละ หนึ่งหมื่น ลูก ไม่น่าจะมีอยู่จริงนะครับ คงผลิตได้น้อยกว่านั้น แล้วก็เป็นขีปนาวุธแบบไม่นำวิถี พอรัสเซียถูกคว่ำบาตรไม่มีอุปกรณ์ขั้นสูง ความน่าสนใจคือตอนนี้รัสเซียเหลืออาวุธอะไรบ้าง แอดมินวิเคราะห์ว่าพวกขีปนาวุธขั้นสูงรัสเซียเหลือไม่เยอะแล้ว มีความจำเป็นต้องเก็บไว้ทางยุทธศาสตร์นะครับ เอามาใช้กับยูเครนทั้งหมดนี้ไม่ได้ ส่วนพวกไฮเปอร์ซอนิกต้องยอมรับว่ารัสเซียไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น อาวุธที่เหลือเยอะของรัสเซียคือพวกระเบิดทิ้งบอมที่ใช้กับเครื่องบินโจมตีภาคพื้น เพราะรัสเซียเนี่ยใช้เครื่องบินไม่ได้ โจมตีไม่ได้ ระเบิดทิ้งบอมก็เลยเหลือเยอะนะครับ แต่ว่ายูเครนก็มีระบบป้องกันนี้มากขึ้น ก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งว่ารัสเซียคงไม่เอาเครื่องบินมาปูพรมยูเครนนี่แน่นอนนะครับ ถ้าคนไม่เข้าใจสภาพของรัสเซียก็คงคิดว่ารัสเซียนี่ยิ่งใหญ่ทันสมัยศิวิไลขนาดบุกกรุงเคียฟไม่ได้ กองเชียร์ก็ยังบอกว่ามันเป็นแผน เป็นยุทธการแฮมเบอร์เกอร์ เป็นยุทธการคีมหนีบ สุดท้ายนี่คีมหักนะครับ และช่วงฤดูหนาวที่กองเชียร์คิดว่ารัสเซียจะเก่งขึ้น มีการตั้งชื่อยุทธการว่ายุทธการเทอร์มิเนเตอร์ สุดท้ายเทอร์มิเนเตอร์โดนยูเครนนี่ทุบสิ้นฤทธิ์ และยุทธการเทอร์มิเนเตอร์ก็เป็นแค่ลมปากฝากความหวังนี้ไม่ได้นะครับ แอดมินพยายามวิเคราะห์ว่ารัสเซียจะแก้เกมอย่างไร เมื่อยูเครนใช้ขีปนาวุธร่อน Storm Shadow ทำลายแนวหลังของรัสเซียนี่มากขึ้น ซึ่งมันมีความแม่นยำนะครับ เล่นเกมยาวแบบนี้รัสเซียนี่เสียเปรียบ ถูกตัดกำลังนี้ไปเรื่อยๆ นอกจากโดรนชาฮีดกับขีปนาวุธที่ไม่นำวิถีแล้ว รัสเซียก็มีแต่พวกอิสกันเดอร์ ไอ ซี บี เอ็ม ขีปนาวุธลูกใหญ่ๆ จะเอามาใช้ก็ไม่ง่ายนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันยิงสกัดได้ง่ายด้วย ในขณะที่ตอนนี้รัสเซียปวดหัวอยู่กับขีปนาวุธร่อน Storm Shadow อังกฤษซึ่งก็เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของยูเครน มีการสัญญาคุ้มครองยูเครนอยู่นะครับ มีการอัปเกรด M สองเจ็ดศูนย์ มันก็คือเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องเหมือนกับไฮมาส แต่ว่า M สองเจ็ดศูนย์ เนี่ยมีลำกล้องเยอะกว่า แล้วก็ใช้ตีนตะขาบ ไฮมาสนี่ใช้ล้อยางนะครับ อังกฤษอัปเกรดอย่างไร ทำไมรัสเซียต้องผวากับการอัปเกรด เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ของอังกฤษ แน่นอนว่าอังกฤษมีการส่ง เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ให้กับยูเครนด้วย จริงๆ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ อังกฤษจะปลดระวางนี้ไปแล้ว แต่ก็มีไว้ใช้ในคงคลัง พอเกิดสงครามยูเครนนะครับ อังกฤษเลยเอามาให้กับยูเครนกลับมีผลงานดี อังกฤษจึงจะอัปเกรด เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ให้ใช้งานได้ถึงปี สองพันห้าสิบ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ของอังกฤษต่างจาก เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เอ หนึ่ง ของสหรัฐอเมริกานี่เล็กน้อยนะครับ ก็คือ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ของอังกฤษสามารถป้องกัน ไอ อี ดี หรือว่าระเบิดแสวงเครื่องได้ อังกฤษต้องการให้ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เนี่ยทันสมัยขึ้น เพิ่มระยะจรวดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ส่วนขีปนาวุธที่ใช้ พี อาร์ เอส เอ็ม หรือว่า Precision Strike Missile กำหนดระยะอย่างต่ำนี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร และก็สูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร ซึ่ง พี อาร์ เอส เอ็ม มีใช้อยู่ใน เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS ด้วย ส่วนขีปนาวุธพื้นฐานที่ใช้กันอยู่นะครับ จะพัฒนาให้มีระยะ สี่ร้อย กิโลเมตร ปัจจุบันมีระยะแค่ เจ็ดสิบ กิโลเมตร และต้องมีความแม่นยำด้วย สามารถโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ได้ อังกฤษตั้งใจให้ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับ แน่นอนว่าศึกษามาจากสงครามยูเครนนั่นแหละครับ แม้ว่าอังกฤษจะประกาศพัฒนาไว้ใช้เอง แต่ว่า เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ มันมีอยู่ในยูเครนด้วย มันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่จะมาถึงยูเครน โดยเฉพาะตัวที่มีระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ระยะไม่เกินข้อตกลงด้วย รัสเซียก็หวั่นไหวนี่เหมือนกันนะครับ ก่อนเกิดสงครามยูเครน สหรัฐอเมริกาและก็ตะวันตกเนี่ยประเมินรัสเซียไว้สูงมาก พัฒนาอาวุธให้ทันสมัย อาวุธหลายอย่างนี่ถูกปลดประจำการ และพอเกิดสงครามยูเครนนะครับ ก็เอาอาวุธที่ปลดประจำการมาให้กับยูเครนใช้ ปรากฏว่าใช้งานได้ดี และตะวันตกสามารถประเมินอาวุธของรัสเซียได้ว่าไม่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่ต่างจากยุคโซเวียตนี่มากนัก ที่ผ่านมาคิดไปเองว่ารัสเซียนี่ทันสมัย พอเห็นสภาพจริงนี่เปลี่ยนใจแล้วครับ อาวุธที่ปลดประจำการไปแล้วกลับมาผลิตใหม่ หรือว่าอัปเกรดใช้งานต่อไป ตัวอย่างเช่น เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS จริงๆแล้วสหรัฐอเมริกานี่ปลดระวางนี่ไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้กลับมาผลิตใหม่นะครับ แล้วก็มีหลายประเทศสนใจ HIMARS สั่งซื้อนี่จำนวนมาก เพราะว่าผลงานในยูเครน เช่นเดียวกับ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ต่อมาที่เลิกผลิตไปแล้วต้องมาผลิตใหม่คือ ขีปนาวุธประทับป่า stinger ซึ่งสอยเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียนี่เป็นว่าเล่นราคาถูกด้วยนะครับ และต่อจากนี้โฉมหน้าของสงครามนี้จะเปลี่ยนไป จะมีการใช้โดรนนี้มากขึ้น หมายถึงโดรนขั้นสูงนะครับ เช่นเบลักท่าแล้วก็ เอ็ม คิว ไนน์ ส่วนสงครามยูเครนนี้ใช้โดรนขนาดเล็กพีชีพเท่านั้น ยังไม่มีโดรนใหญ่ ที่สำคัญคือรัสเซียเนี่ยเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีของโดรน ไม่เหมือนที่โม้ไว้นะครับ จนต้องมาขอโดรนจากอิหร่าน กองทัพรัสเซียนี้ล้าหลังกว่าที่คิด ในสงครามยูเครนเราคงได้เห็นยูเครนเนี่ยได้อาวุธพิสัยไกลนี้ขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่อังกฤษส่ง Storm Shadow พิสัย สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ดูเหมือนจะมีอย่างอื่นตามมาเร็วๆนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือตัวจรวดของ M สองเจ็ดศูนย์ ที่อังกฤษนี้อัปเกรดมีระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มันส่งได้ง่ายนะครับ และยูเครนมีเครื่องยิงนี้อยู่แล้ว ใช้ได้ทั้ง M สองเจ็ดศูนย์ แล้วก็ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาร์ส ต้องรอดูว่าอังกฤษจะว่าอย่างไร แต่ว่าดูทรงอังกฤษไม่ได้กลัวรัสเซียนะครับ มีโอกาสสูงที่ยูเครนเนี่ยจะได้จรวด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หรือไม่ก็อังกฤษมาบอกวิธีทำให้กับยูเครนก็ได้ มีอุปกรณ์นี้อยู่แล้วหาง่ายกว่ารัสเซียแน่ๆนะครับ สงครามยูเครนในระยะยาวอาวุธเล็กๆนี่สำคัญมากที่จะผลักดันต่อต้านได้ ส่วนอาวุธใหญ่ๆมันเอามาใช้ยาก มันก็เป็นบทเรียนของรัสเซีย จริงๆรัสเซียก็มีบทเรียนมาแล้วจากยุคโซเวียต แต่ว่ารัสเซียนี่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าขาดเทคโนโลยี โลกนี่มันเปลี่ยนไปแล้ว แต่รัสเซียก็ยังอยู่ติดกับโซเวียต จะเรียกว่ารัสเซียเนี่ยขวาจัดอนุรักษ์นิยมก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยากพัฒนาเหมือนกันแต่ทำไม่ได้ ก็ทำทรงเป็นอนุรักษ์นิยมไปแบบมึนๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องระหว่างไทยกับรัสเซียคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ขายเครื่องบิน f-35 ให้กับไทย ก็มีนักวิชาการกับกองเชียร์หลายคนบอกให้ไปซื้อเครื่องบินของรัสเซียนะครับ พร้อมทั้งโฆษณาว่าเครื่องบินรัสเซียดีแบบนั้นดีแบบนี้ สามารถแจมระบบเครื่องบิน f-35 ได้ ถ้าเก่งขนาดนั้นนะครับ ทำไมไม่มาแจมระบบป้องกันของยูเครนให้มันเจ๊งไปเลย แล้วก็ยกขโยงกันบินเข้ามาถล่มกรุงเคียฟ เชียร์ก็เชียร์เกินไปนะครับ อย่าง su สามสิบ เละเทะทั้งในอินเดียแล้วก็ทั้งมาเลเซีย ก็ยังยกยอให้เป็นเทพอีก อีกลำคือ mig-35 มีคนอยากให้ไทยซื้อนะครับ รู้ไหมว่า mig-35 เนี่ยกองทัพรัสเซียยังไม่นำเข้าประจำการเลยนะครับ มีไว้ทดสอบนี่สองลำ เสนอขายให้กับอินเดีย อินเดียก็ไม่เอา เสนอให้กับมาเล มาเลก็ไม่เอานะครับ mig-35 ขายใครไม่ได้นี่ซักลำ เพราะว่า mig-35 เป็นการเอา mig-29 มาประกอบใหม่ ก็คือรัสเซียในปลดประจำการ mig-29 แล้วก็โซเวียตผลิต mig-29 ไว้เยอะมาก มันเต็มโกดังนะครับ รัสเซียเลยเอา mig-29 มายำอะไหล่ขายให้กับอินเดียมาแล้วรอบหนึ่ง ก็คือ mig-29 เค นะครับ ด้วยความที่ mig-29 เหลือเยอะ บริษัทมิกเลยเอามาประกอบใหม่ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่ทันสมัยกว่านี้เดิมนี้เข้าไป แต่ว่าโครงสร้างรูปร่างยังเป็น mig-29 ปัญหาเดิมๆก็ยังอยู่นะครับ พิสัยการบินสั้น อายุการใช้งานเครื่องยนต์น้อย ควันดำ ที่สำคัญอายุ airframe นี่เยอะแล้ว บางทีต้องรู้ข้อมูลด้วยนะครับ เชียร์สุ่มสี่สุ่มห้านี่ไม่ได้ ถ้าไทยซื้อ mig-35 ไทยจะกลายเป็นประเทศเดียวในโลกที่ใช้ mig-35 ของหายากอีกแล้วนะครับ ที่ผ่านมายังไม่เข็ดเลยครับกับของหายาก มันไม่ดีหรอกครับ